สวัสดีครับ ผมดอน นายคำนักเรียนนักศึกษาจากวิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่ วันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีการใช้โปรแกรม Proteus เขียนวงจรวัดอุณหภูมินะครับ ก่อนอื่นนะให้เราเปิด Proteus ขึ้นมาครับผมแล้วก็เลือกอุปกรณ์ที่เราต้องการใช้นะครับ ผมใช้เป็น IC 1 8 16 F 87A นะครับ แล้วก็ใช้พอร์ต1ตัวนะครับ เราใช้เป็น resistor 1ตัวนะครับผม แล้วก็เป็น LCD จอ LCD นะครับ 16x2 นะครับ 2 3 4 แล้วก็ใช้เป็นตัว วัดอุณหภูมินะครับเป็น DS 1820 นะครับ ออกโทษนะครับ1822นะครับ1ตัวนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้จะมีทั้งหมด5ตัวนะครับผม หลักๆ แล้วก็เริ่มวางนะครับผมเป็น IC ของเรานะครับ แล้วก็ ใช้เป็นตัวนี้นะครับ ตัววัดอุณหภูมินะครับผม ต่อตัวอุณหภูมิกับตัวต้านทานก่อนนะครับ แล้วก็ ต่อไฟเลี้ยงแล้วก็กาวให้เรียบร้อยนะครับ โดยที่ ขาที่ต่อของ DQ นะครับจะต่อ2ตัวนะครับผมก็คือตรงที่ Analog สู่ A0 นะครับกับตรงที่ RB0 นะครับ แล้วก็จอ LCD นะครับผมที่เราจะต่อ ตัวนี้นะครับ ผมจะต่อ ไล่ขึ้นไปนะครับผมต่อตามผมเลยนะครับ ครับผม เมื่อเราต่อเสร็จแล้วนะครับผมให้เราตั้งค่าตรงความต้านทานนะครับผม โดยตรงพอร์ตตรงนี้ผมใช้เป็น 10K นะครับ แล้วก็ความต้านทานตรงที่ ตัววัดอุณหภูมินะครับผมจะใช้เป็น 4.7K นะครับ ความถี่ของจอ LCD นะครับผมปรับเป็น 20 ด้วยนะครับ 20 เมก แล้วก็ในส่วนของ ตรงนี้ก็ปรับเป็น 20 นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราเปิดโปรแกรม CCSC ขึ้นมานะครับผม แล้วก็กดไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็กดโค้ด all ก่อนนะครับผม แล้วก็ให้กด New Project Wizard นะครับ เมื่อเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ มันจะให้เลือกที่อยู่ไฟล์นะครับผม ให้เราเลือกที่อยู่ไฟล์ที่เราสามารถจำได้นะครับ แล้วก็เลือก IC ที่เราต้องการใช้นะครับ ตรง field นี้เลือกเป็น High Speed OSC นะครับผม แล้วก็กดดูที่โค้ดนะครับว่าถูกหรือเปล่า แล้วก็กดโอเคครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับผมให้เราเปิดโปรแกรม PIXC ขึ้นมานะครับผม แล้วก็ ก๊อป เอาโค้ดนี้วางลงไปนะครับ โค้ดนี้นะครับผมจะเป็นการ ส่งสัญญาณนะครับเปลี่ยนสัญญาณอนาล็อกนะครับผมให้เป็นดิจิตอลนะครับผมแล้วก็ส่งไปยังหน้าจอ LCD นะครับผมเพื่อให้แสดงผลตามค่าที่เราต้องการนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับผมให้เรากด Build All นะครับ แล้วก็กดไปที่โปรแกรม Proteus ใหม่นะครับผมแล้วก็กด Import ไฟล์เข้ามาเลยนะครับ หลังจากนั้นให้กดรันนะครับ ผมจะเห็นว่า เมื่อเรากด ตัวปรับค่าอุณหภูมินะครับผมในจอ LCD เราก็จะปรับตามนะครับ ในตรงนี้ในส่วนของตรงนี้นะครับ ตรงที่ตัววัดอุณหภูมินะครับผม ถ้าเป็น ในอุปกรณ์ตัวจริงนะครับผมจะเป็นตัว รับค่าอุณหภูมินะครับ โดยการจุ่มน้ำนะครับผม นี้ขออนุญาตปรับ ให้ค่าลดตาม1นะครับ แล้วก็25ในส่วนของ LCD ผมจะเปลี่ยนเป็นชื่อของตัวเองครับ อันนี้ผมตั้งไว้นะครับคือเมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมาให้แสดงชื่อของผม แล้วก็เป็นตัว วัดอุณหภูมินะครับผม หากว่าเราจะเปลี่ยนนะครับ ให้ขึ้นชื่อเราเป็นตัวแรกนะครับผมแล้วด้วยรหัสให้ใช้ LCD go to Y X Y นะครับ ก็ปรับค่า X Y นะครับเป็น 32 นะครับ ด้านล่างผมจะเป็นหลักก่อนนะครับ อย่าลืมใส่ดีเลย์ด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมจะให้แสดงค่า ตามเดิมนะครับ หลังจากนั้นกด build in นะ build all นะครับ <coughs> เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามากลับที่ Proteus นะครับ กดหยุดรันแล้วก็รันใหม่นะครับ จะเห็นว่าชื่อและรหัสของผมนะครับ จะอยู่โดยประมาณนะครับ 1.5 วินะครับ หลังจากนั้นจะขึ้นเป็นอุณหภูมินะครับผม เมื่อเราปรับอุณหภูมินะครับ ให้มีค่าลดลง หน้าจอ LCD ก็จะลดลงตามนะครับผม ครับผมวันนี้ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับผม หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ